คุณผู้ชมครับหลังจากที่เมื่อช่วงสายผ่านมานะครับท่านรองนายกรัฐมนตรีด้านกฎหมายดร.วิษณุเครืองามได้ออกมาเปิดเผยรายชื่อของคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญชุดใหม่จำนวน 21 คนนะครับโดยที่มีนายมีชัยฤชุพันธ์เป็นประธานคกร.ในครั้งนี้นะครับหลังจากที่ร่างรัฐธรรมนูญฉบับนายบวรศักดิ์อุวรรณโณนั้นถูกคว่ำร่างจากหลายภาคส่วนโดยเฉพาะอย่างยิ่งพรรคการเมืองใหญ่ 2 พรรคด้วยกันนะครับช่วงนี้เราจะไปสอบถามความคิดเห็นเกี่ยวกับกรธ.ชุดใหม่จากนายองอาจ คล้ามไพบูลย์ท่านเป็นรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ตอนนี้อยู่ในสายกับเราแล้วนะครับสวัสดีครับท่านองอาจครับ
สวัสดีครับคุณภัทรพลครับ
ท่านองอาจครับขออนุญาตสอบถามตรงๆอย่างนี้เลยครับว่าสำหรับรายชื่อของคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบัน 21 คนตอนนี้มีความคิดเห็นอย่างไรบ้างครับ
ก็คงเป็น รายชื่อที่เราคาดการณ์กันอยู่พอสมควรนะครับโดยเฉพาะท่านประธานมีชัย
ครับ
ก็เป็นที่ที่สังคม จับตาแล้วก็คาดการณ์ว่าท่านจะมานั่งเป็นประธาน ส่วนคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญเท่าที่ดูก็ ผสมกันหลายส่วนนะครับทั้งข้าราชการ ทั้ง นักวิชาการ นะครับซึ่งผมคิดว่า ก็น่าจะไปได้ดีเพราะว่ามันผสมผสานกันหลายส่วนด้วยกันนะครับก็น่าจะได้มุมมองความคิดและก็ประสบการณ์ของแต่ละท่านเนี่ยมา ทำให้การร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยเป็นไปตามเป้าหมายที่หลายฝ่ายต้องการได้ครับ
ครับ ถ้าหากว่าร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เนี่ยครับออกมาแล้วไม่ตรงกับสิ่งที่ทางพรรคประชาธิปัตย์คาดหมายเนี่ยจะมีการนำไปสู่การโหวตคว่ำร่างอีกครั้งหนึ่งไหมครับท่านองอาจครับ
ผมคิดว่าตอนนี้ยังเร็วเกินไปที่จะไปพูดถึงการ ลงประชามตินะครับโหวตตอนนี้ก็จะไปประชามติเลยใช่ไหมครับไม่ต้องผ่านที่อื่นแล้ว
ครับครับ ครับ
ตอนนี้คงเร็วเกินไปผมคิดว่าตอนนี้เราคงต้องมาดูว่า ทางคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยจะมีแนวทางในการร่างอย่างไรนะครับ
ครับ
เท่าที่ผมฟังข่าวดูเมื่อเช้าจากท่านประธานมีชัยก็ดูเหมือนว่า ท่านพยายามจะไปเน้นเรื่องการปรองดอง นะครับแล้วก็พยายามจะเน้นว่าการร่างรัฐธรรมนูญต้องเป็นไปตามสภาพของสังคมไทยในปัจจุบัน
ครับ
นะครับรวมทั้งเน้นเรื่องของการทุจริตคอร์รัปชันอะไรต่างๆเนี่ยจะป้องกันปราบปรามกันอย่างไร
ครับ
ซึ่งก็เป็นเป้าหมายเนี่ยผมคิดว่าโอเคเป้าหมาย ก็ดีนะครับ
ครับ
แต่ว่าแนวทางที่ท่านจะเดินไปสู่เป้าหมายเนี่ย ผมคิดว่าก็เป็นสิ่งสำคัญด้วย
ครับ
ว่าถ้าท่านมีแนวทางที่ถูกต้องนะครับเริ่มต้น ถูกต้องและแนวทางถูกต้องเนี่ยผมว่าเป้าหมายผลลัพธ์ที่มันออกมามันก็จะถูกต้องตามไปด้วย
ครับ
นะครับแต่ถ้าท่านเกิดมีแนวทางที่ไม่ถูกต้องหรือว่า เป็นแนวทางที่สังคมไม่สามารถยอมรับได้เนี่ย ไอ้ผลลัพธ์ของมันที่ออกมาก็อาจจะไม่เป็นที่ยอมรับ
ครับ
นะครับผมหวังว่าท่านจะพยายามทำให้ รัฐธรรมนูญฉบับนี้ได้เป็นที่ยอมรับของสังคมนะครับเพื่อจะได้บ้านเมืองจะได้เดินหน้ากันต่อไปได้ครับ
ครับ ครับ แล้วคุณองอาจมองว่าแนวทางในการปรองดองตรงนี้นี่ในสถานการณ์บ้านเมืองขณะนี้นั้นเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนครับ
ผมคิดว่าขณะนี้หลายฝ่ายก็คงมองเห็นร่วมกันนะครับว่าเราคงไม่สามารถปล่อยให้ประเทศชาติบ้านเมือง อยู่ในสภาพเหมือนอย่าง หลายปีที่ผ่านมา
ครับ
หรืออาจจะเรียกว่าในช่วง10 ปีที่ผ่านมาเลยก็ว่าได้ นะครับทุกอย่างที่มันเกิดขึ้น 3-4 ปีหลังเนี่ยมันล้วนแล้วแต่เป็นผลสืบเนื่องมาจากประมาณ10 ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราไม่ประสงค์ที่จะเห็นสิ่งเหล่านั้นเกิดขึ้นอีก นับจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยเราก็ต้องหาทางร่วมมือกันในการที่จะทำให้ บ้านเมืองเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปจากเดิม ซึ่งรัฐธรรมนูญก็เป็นกลไกหนึ่งเป็นเครื่องมือหนึ่งในการที่จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงได้
ครับ
นะครับซึ่งก็อยู่ที่พวกเราจะต้องหลายๆฝ่ายคงต้องช่วยกันนะครับ
ครับ สุดท้ายนี้ท่านองอาจมีข้อเสนอแนะอะไรที่จะเสนอผ่านไปยังคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญชุดนี้บ้างไหมครับ
ก็อยากจะฝากคร่าวๆว่าผมคิดว่า ท่านก็คงต้องดูว่า รัฐธรรมนูญฉบับที่ผ่านมา ร่างที่ผ่านมาเนี่ยที่ไม่ผ่านเนี่ย มีปัญหาอะไรอย่างไร นะครับแล้วก็เราก็คงต้องพยายามหลีกเลี่ยง อย่าไปเกี่ยวข้องกับปัญหาเดิมๆอีกนะครับแล้วก็อันไหนที่มันเป็น
ครับ
ผลดีของ รัฐธรรมนูญในหลายๆฉบับที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็อาจจะเอามาผสมผสานกัน นะให้มันมีรูปแบบของรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เนื้อหาฉบับใหม่ที่สังคมยอมรับมากที่สุดนะครับก็ฝากเรื่องนี้ไว้ครับ
ครับเบื้องต้นสอบถามท่านแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบพระคุณมากครับ
ครับขอบพระคุณครับ
ก็เป็นอีกหนึ่งความคิดความเห็นนะครับจากขั้วการเมืองใหญ่เลยสำหรับพรรคประชาธิปัตย์ท่านองอาจ คล้ามไพบูลย์รองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์นะครับกลับไปติดตาม Hot News ได้ใหม่อีกครั้ง 14:30 น.นะครับช่วงนี้ไปรับชมรายการข่าวหุ้นเจาะตลาดครับ